วันนี้จะมาเล่นแมปแฟน ของเจเปตตี้นะครับ
นี
เมื่อวันพุธเรา
่
ลงคลิปเจเปตตี้ไปเนาะ
ครั้งนี้แล้วก็มาหนีคุณเบนนะคะ เป็นแฟนของเจเบตตี้กัน เพราะว่าเราก็มาติดในบ้านนี้อีกแล้ว
คุณจอห์นวิกนั่นเอง
เขาชื่อเบน
จริงเหรอ
ใช่
อันนี้เขาบอกว่ากดปุ่มก่อน
ไม่มีปุ่มด้วย
กดปุ่ม แล้วมีบันไดมาด้วยเขาบอกว้าว
ว้าว
เขาบอกว่าเขาจะมีตัว jump scare อันนี้นั่นแหละเขามีตัว jump scare ของแฟนเขาอะ นี่ท่อระบายอากาศนี้เลยเขาจะบอกว่าจะมี jump scare ลองดูไหม
ไหนอ่ะ
นี่ตรงนี้มี jump scare เลย นี่เห็นไหม
เจอกันแล้ว อุ้ย
แฟนของเจเบตตี้มาอะ อุ้ย เสียงเหมือนพ่อมากอะ
อุ้ย
เย่ ผ่านแล้ว
นี่ไงเขาชื่อเบน
ฮะ
นี่ไงที่รูปภาพเขาเขียนชื่อเบน อุ้ยแล้วนี่รูปอะไรเนี่ย เจเบตตี้
ลูก
โดนเบนอุ้มเหรอ โอ้โห น่าเกลียดจัง
อุ้มไปแต่งงาน อุ้มไปแต่งงานเปล่า
น่าจะใช่
เขาโดนอุ้มไปแต่งงานแล้วว่า มาแล้วครับ เขาบอกว่าจะมีตัวอะไรด้วย ซิวนี่ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
เอ้ย
อุ้ย อะไรอ่ะ
มีรูด้วยอ่ะ ต้องขุดปะ
ใช่ หยิบไม่ได้โอเค
หยิบไม่ได้
ได้แล้ว
ได้แล้วเหมือนกัน
อึ๊บ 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 มาแล้วนะครับ เขามีท่อระบายอากาศด้วย เฮ้ย ท่อระบายอากาศ ปกติเราจะ เล่นอันนี้
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ตก
ตายไหม อุ้ยโอเค เดี๋ยวรอตรงไหน นี่ดีกว่า เขาบอกว่าแมปนี้ยากมาก
เฮ้ย
จริงเขาบอกว่าแบบนี้ยากมากเลยอะ มา เดี๋ยวครับ
นี่เจอแล้ว
เจอซีดียัง มาแล้ว สีแปลงเลย เฮ้ยประตู เปิด เฮ้ยมีรูปสองรูปเลยอะ รูปแฟนสองอันเลยอะ
อุ้ยเดี๋ยวเจ๊เก็บอันนี้ก่อนนะ
กดปุ่ม กดปุ่ม
อืม
มันกระโดดไม่ได้แล้วอ่ะ ของซีดีมันกระโดดไม่ได้ ออกเลยไหม ออกเลยไหมอ่ะ
พยายามอยู่ เจ๊ได้แล้ว
ของซีดีไม่ได้อ่ะ
อุ้ย
ได้ไหม เฮ้ยของซีดีมันผ่านแล้ว
<laughs>
ของซีดีมันผ่านแล้วอ่ะ
ซีดีบินไปนู่นเลยนะคะทุกคน
ซีดีบินมานี่เลยเดี๋ยวซีดีรอ <laughs> มารอบนี้ เฮ้ยอันนี้กดปุ่มกดปุ่ม เขามีปุ่มมาให้ด้วยอ่ะ นี่กดแล้ว อุ้ยตาย ตาย นี่ เฮ้ยเจ๊อันนี้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ซีดีว่านะ นี่ไงประตู เฮ้ยหุ่นยนต์อ่ะเจ๊หุ่นยนต์มาดูนี่สิ เนี่ย หุ่นยนต์แน่เลย เราต้องเอาสะพานไป นี่ไงสะพาน อันนี้ก็จะเป็นด่านตัวบอสที่ซีดีเล่นแล้ว แบบนี้ซีเคยชนะด้วยนะ แบบนี้ซีเคยชนะด้วยนะ
จริงเหรอ
ใช่เมื่อเช้าซียังเล่นแล้วชนะจริง ชนะจริง เดี๋ยวซีไปรอ นี่ อันนี้นั่นแหละหุ่นยนต์ที่ซีดีบอก นี่ไงหุ่นยนต์ นี่ไงเจ้หุ่นยนต์ ไปเปิดประตูเล
เจยังไม่เจอ
ย
เจกำลังไป
เนี่ยอันนี้ประตูอยู่นี่
อือหือ
อันนี้ หุ่นยนต์
ทำอะไรอ่ะประกอบร่างหุ่นยนต์เหรอ
ใช่ นี่ไงประตูเปิดแล้ว เฮ้ยหุ่นยนต์หายไป
เขาไปไหนอ่ะโอ้ย
อยู่นี่เลย อยู่นี่เลย เขามาอยู่นี่เลย <laughs> รอบนี้สีต้องสู้ได้ สีต้องสู้ได้แหละ เขาบอกว่าเราสู้ได้ Cd สู้ได้อยู่แล้ว นั่นเลยได้แล้ว นี่ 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 สู้ได้เห็นไหม นั่นแหละสิชนะจริง เขาบอกว่าเขามี jump scare อีก ก็คือคุณ แฟนเขาไง นี่ตายตายไหมตายไหม ตายแล้วของซีตายแล้ว ของ Cd ตายแล้ว
อุ้ย
ของ Cd ตายแล้ว มันน่าจะเป็นหุ่นยนต์ไซบอร์กจอห์นวิกมากกว่า
เข้าไป ข้างหน้ามันคืออะไรอะลิฟต์เหรอ
ใช่ มันอาจจะ อ๋อ มันเป็นสะพาน ไม่ใช่ลิฟต์มั้ง6 7 8 9เฮ้ย มันมีสะพานมาด้วยอ่ะ เนี่ย สะพาน ให้เราขึ้นไปได้ อึ๊บ มา เรามาโผล่ห้องนี้ เฮ้ย นี่ อย่าลืม ต้องตายอีกรอบหนึ่งใช่ไหม อ้าว <laughs> Cd ยังมีชีวิตอยู่ นี่ พังลมเหรอ พังลม แล้วเนี่ย รอเจ๊ก่อน มานะครับผม
ว้าว
โอ้ speed speed อุ้ย
อ้าว
ตาย
ที่ไม่โดน speed อ่ะ
ตายก่อนนะ <laughs>
ไม่เป็นไร
มัน speed ได้ยัง เจ๊ได้หรอ ตายสักครู่ ดีช้า
เย้
อุ้ยซีดีไม่ได้อ่ะ เราต้องตายอีกรอบหนึ่งก่อน ใช่ต้องตายอีกรอบหนึ่งก่อน ต้องรอด้วยนะ นี่ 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 ซีดีคู่ฟู่ เรียกว่าด้วยไม่ เฮ้ยอันนี้เขาบอกว่ามี jump scare อีก นี่คุณ
อือหือ
แฟนของเจเปตตี้คนนี้ไง ที่ซีดีบอกเลยห้องนี้แน่นอน ใกล้ถึงตัวบอสแล้ว
นี่ตดเหม็นจัง
ใช่เขาตด รอบที่แล้วอ่ะเจเปตตี้อ่ะเขาตดด้วยตอนเขาเรียกอ่ะ กล่อง ต้องปีนกล่องถ้าไม่มีกล่องอ่ะเรากระโดดไม่ได้ ไม่มีกล่องเรากระโดดไม่ได้เฮ้ยโอ้ยตก กดไม่ทัน เขาบอกว่ามีด่านตัวบอสด้วยซีดีเล่นได้แน่นอน บอสอันนั้นอะ ที่แบบเห็นคุณลุงได้อะ เจ๊กด2อันเหรอ
สองอันแล้ว
ดีกด รอด้วยรอด้วย รอด้วยนะซีดีกลางจะใกล้มาแล้วนะครับทุกคน มานะครับทุกคนซีดีมาแล้ว ทุกคนซีดีมาแล้วมา รอบนี้เขาบอกว่าให้นั่งอันนี้ไปอ่ะ นั่ง speed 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 มากตอนที่ยังเล่น
ปึ๊บ
map เจเบตตี้อ่ะเรากินนมแล้วมี speed
ว้า
โอ้ยเกือบไหมเจ้ เกือบตกเหรอ สีแสงไปก่อนเนอะ
ได้ที่10แล้ว
ไหน ดูหน่อย แล้วนี่ เฮ้ยอันนี้ซีเล่นได้แน่นอน
โอ้โห
มาเป็นคุณลุงคนนี้เลย เสียงเล่นได้แน่นอนนะว่าซีดีเก่ง มาสิ มาสิลุง มาดิแฟน มานี่ ถ้าตายเดี๋ยวซีดีเล่นให้ ไม่ตายอยู่แล้ว อึ๊บ อ๋อ นั่นไงตีนกามาเลย นั่นไงสิ ตายนั่นไงว่าละ ก็ต้องเตียงกา อุ้ยตาย นั่นไงสิตาย สิตายแล้ว
เจ๊รอนะ
โอ้ยไม่ Cd เมื่อกี้ของ Cd ตายแล้วอะเลือดใกล้จะหมด
โอเค
จะตาย กดลิฟต์
บายบา
บายบาย
ย
อ่ะ
ผ่านแล้ว
มาผ่านแล้วนะคะผม นี่เขามีข่าวมาด้วยแจ้งว่าคุณออกมาจากโรงงานของ เจเบตตี้กับ แฟนของเรานะครับ จากนั้นก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย ยังไม่ครบเลย บ้านของเขาพังเปล่า
ปึ้ง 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 ตูม ปึ้ง
ระเบิดกระจัดกระจายปะ
ใช่ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน
บ๊ายบาย